ส่วนอีกเหตุการณ์หนึ่งอันนี้มาดูเรื่องของชายหัวร้อนค่ะเหตุการณ์เกิดบนถนนแถวแถวกล้วยน้ำไทยใกล้ๆช่องสามเนี่ยนะคะคือเรื่องของเรื่องเนี่ยมีคนขี่จักรยานยนต์เขาบอกขี่รถมาแล้วก็ถูกคู่กรณีเนี่ยขี่มาด้วยสุดท้ายถูกทำร้ายร่างกายเพราะว่าไปบอกว่าเขาเนี่ยไปขี่ปาดหน้านะคะให้ผู้ชมดูวงจรปิดจับภาพไว้ได้ค่ะ นี่นะคะเป็นเหตุการณ์ที่เพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้ Return Part หก ค่ะเขาโพสต์ภาพแล้วก็ข้อความจะเห็นช่วงที่เนี่ยค่ะคู่กรณีนี่ทำร้ายผู้บาดเจ็บนะคะอยู่ตรงริมถนนเลย ซึ่งชายคนนี้เนี่ยเขาถูกคู่กรณีขี่จักรยานยนต์ตามกันมาเนี่ยแหละค่ะแล้วบอกว่าเขาไปขี่ปาดหน้าจากนั้นเข้ามาทำร้ายร่างกายจนกระทั่งบาดเจ็บแล้วก็จะเห็นว่ามีเพื่อนตามมาด้วยนะคะแต่ดูๆเหมือนจะไปยืนมองอยู่แล้วก็เข้ามาชกซ้ำอีก สองสาม ครั้งจากนั้นก็มีการล็อกตัวให้คู่กรณีเข้ามาทำร้ายได้อีกเนี่ยค่ะเป็นเหตุการณ์ช่วงบ่ายสามโมงวันที่สามที่ผ่านมา ทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่จุดเกิดเหตุนะคะตรงนี้เนี่ยอยู่แถวแถวหัวมุมแยกกล้วยน้ำไทยมุ่งหน้าแยกพระรามสี่ค่ะผู้เสียหายชื่อนายเสมอลาภสาลีวันก็เล่าให้ฟังบอกว่าขี่จักรยานยนต์จากท่าเรือจะกลับบ้านแล้วก็มีรถคู่กรณีเนี่ยขี่คู่กันมาแล้วมาเบิ้ลเครื่องใส่นะคะแล้วก็ถามเหมือนประมาณว่ารถแรงหรอจากนั้นขี่ปาดหน้าซึ่งตอนนั้นคือเขางงนะว่าทำไมต้องมาเบิ้ลรถแล้วก็ปาดหน้าด้วยเขาบอกตอนนั้นเนี่ยโมโหเหมือนกันก็เลยปาดกลับจนกระทั่งมาถึงจุดเกิดเหตุเนี่ยแหละค่ะคู่กรณีก็ขี่รถตีคู่กันมาแล้วก็ใช้มือผลักตอนนั้นคือเขาคร่อมรถอยู่ด้วยนะคะแต่ว่าโชคดีเนี่ยที่รถเนี่ยไม่ได้ล้มผลักแล้วเนี่ยนะคะรถไม่ได้ล้มแต่ว่าก็ถูกชกต่อยต่อนี่ค่ะผู้เสียหายบอกด้วยว่าตอนนั้นเนี่ยมีสตินะพยายามจะจอดรถทั้งที่ถูกต่อยแล้วก็โชคดีอีกอย่างหนึ่งก็คือสวมหมวกกันน็อกอยู่คุณผู้ชมเห็นไหมคะตอนนี้ถูกรุมแล้วแต่ว่าบาดเจ็บไม่มากนะคะ เนี่ยค่ะสุดท้ายเนี่ยมีทางเจ้าหน้าที่เทศกิจเข้ามาช่วยก็เลยทำให้คู่กรณีขี่รถหนีไปซึ่งทางผู้เสียหายเนี่ยเขาก็ยอมรับบอกว่าตัวเขาเองก็มีส่วนผิดที่ไปยั่วยุคู่กรณีที่ขี่รถปาดหน้ากลับซึ่งถ้าวันนั้นเนี่ยคุยกันดีๆเขาก็บอกเขาก็เป็นฝ่ายผิดเหมือนกันก็พร้อมจะขอโทษ
คือเหมือนเขาปาดหน้าเราก่อนเราก็ใจร้อนเราก็ พยายามแซงด้วยอาจจะไปปาดเขาตอนไหนไม่รู้ฮะแต่ก็ต้องยอมรับว่าตอนนั้นก็คือ ต่างคนต่างใจร้อนในจังหวะที่ยังไม่จอดรถนะฮะเขาก็ผลักก่อนเลย แล้วเขาก็ต่อยเราก่อนเลยกดเราลงกับพื้นแล้วก็เตะเข้ามาที่หัวเราแต่โชคดีที่ผมใส่หมวกกันน็อกอยู่ครับเพื่อนของเขาที่มายืนดูก็ตัดสินใจมาล็อกเรา แล้วก็ต่อยซ้ำเราอีกด่าฮะพูดแบบโมโหฮะ ประมาณท้าทายอะไรเงี้ยฮะแล้วก็ยังมีการพูดว่าจะให้ตามพวกไหมอะไรแบบเนี้ยครับ
แล้วถ้าเกิดให้เจอกันเนี่ยจะพูดอะไรกับเขาไหม
ก็ขอโทษนะขอโทษก่อนเลยถ้าเกิดว่าอะไรที่ทำให้พี่เขาไม่สบายใจเงี้ยฮะก็ขอโทษก่อนแต่ในเรื่องที่ทำร้ายร่างกายก็ต้องว่าไปตามกฎหมายครับ
นี่